สวัสดีค่ะป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้จะพามาปลูกมะเขือเทศค่ะ วันนี้ไม่ได้ยกป้ายนะ ถ้าสนใจอะไรอยากติดต่อป้ากิ๊กก็โทรมาที่ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์ เอฟ ซี เก่าๆที่เข้าไลน์มาก็ คือรู้จักแล้วเนาะสะดวกสบาย แต่ว่าคนที่มาใหม่ไลน์ป้ากิ๊กนะคะ ภาษาอังกฤษยุพาลัย Y U P A L A I ยุพาลัยตัวเล็กหมดนะ ยุพาลัยสองสี่เก้าเก้าค่ะ เข้าไลน์มาหาป้ากิ๊กได้ทักได้นะคะ โอเคค่ะ เอามาต่อกัน ที่ผักของเราวันนี้เป็นเทศกาล ฤดูกาลที่จะปลูกมะเขือเทศแล้วนะคะ หมดเดือนนี้ ก็เข้าหน้าหนาวแล้ว เพราะฉะนั้นใครยังไม่ได้เพาะกล้าก็เพาะซะ ไม่ต้องสั่งซื้อละค่ะต้นมะเขือเทศส่งทางไกลแล้วอาจจะเน่าเพราะว่าต้นเขาอวบน้ำ นะ รถที่ขนสินค้าเขาไม่ได้มีแอร์นะคะ พอไปถึงอาจจะเกิดอาการเน่า นะ ถ้าเน่าลำต้นเน่ารากเน่าก็เจริญเติบโตช้า เพาะง่ายที่สุดเลยค่ะมะเขือเทศ เนี่ย อันนี้มะเขือเทศพันธุ์ลูกเล็กนะคะ ที่ใส่ น้ำเงี้ยวค่ะ มะเขือเทศอีเป๋อใส่น้ำเงี้ยวอร่อย เอาไปทำส้มตำ เอาไปทำน้ำ จิ้มแจ่ว เอาใส่ต้มยำไก่ นะ ต้มยำต่างๆได้หมด มีรสเปรี้ยวอร่อย แล้วก็ปลูกง่าย ปลูกง่ายติดลูกง่าย ติดดกง่ายกว่ามะเขือเทศพันธุ์ใหญ่ๆ ถ้าพันธุ์ใหญ่ๆนะ ถ้าปลูกไม่เป็นขาดแคลเซียมอาจจะทำให้ลูกเน่านะคะ ก้นเน่าเป็นจ้ำเป็นจ้ำ อ่ะโอเค เพราะต้นกล้าได้ประมาณนี้เราก็จะมาปลูกกันวิธีปลูกของเราก็คือ นะคะ ดิน ให้เราเตรียมดินนะคะ ดินที่จะปลูกก็เป็นดินร่วนทั่วๆไปผสมของที่ผสมไว้แล้วเป็นดินปลูก ผักทั่วๆไปแต่ให้ร่วนซุย นะคะ ดินหนึ่งส่วนขุยมะพร้าวหนึ่งส่วนถ้าถ้าผสมใหม่เนาะ แล้วก็ปุ๋ยคอกหนึ่งส่วน แกลบดำหนึ่งส่วน แต่ถ้า ถ้าไม่มีแกลบดำก็ ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่พยายามแกลบดำช่วยเก็บความชื้น ถ้าหมดหน้าฝนก็จะเก็บความชื้นได้ดี ถ้าหน้าฝนก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ ทีนี้ถ้าปลูกมะเขือเทศถ้ามีเปลือกไข่ก็จะดีนะคะ โขลกให้ละเอียด แต่ป้ากิ๊กไม่ได้โขลก อันนี้ขยำเอา เปลือกไข่มีแคลเซียม ทำให้มะเขือเทศ ลูกมะเขือเทศแข็งแรง เซลล์แข็งแรง ลูกไม่เน่า เราก็จะผสมไปด้วย แต่ถ้าโขลกได้ละเอียดก็จะยิ่งดี อันนี้เราก็จะช่วยเอา จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ช่วยย่อยสลายรสไป เขาก็จะย่อยสลายไปทีละนิดทีละนิด วิธีก็คือเอาใส่ลงไปเลยนะคะ แต่ของป้ากิ๊กไม่ได้มีปุ๋ยคอกนะ ของป้ากิ๊กใช้ปุ๋ยอินทรีย์ คลุกไว้เนี่ย ส่วนผสมเป็นปุ๋ยอินทรีย์ เสร็จแล้วนะคะ ถ้าเราอยากให้เนื้อตรงเนี้ยกระชับกับรากมะเขือเทศดี ตรงกลางเนี่ยเราจะใส่ นี่ค่ะ ใส่แกลบดำเข้าไปไว้ตรงกลางก่อนนะคะ เพื่อให้กระชับรากดีๆ ไม่เหี่ยวค่ะ ลดอาการเหี่ยวเอารดน้ำให้เนื้อดินแน่นก่อน อืม แล้วก็จะมาตักต้นมะเขือเทศกระถางใหญ่ๆนะป้ากิ๊กจะใส่สองต้น ถ้าเป็นเป็นพันธุ์ใหญ่ๆนะคะ พันธุ์ท้อก็ปลูกต้นเดียว ถ้าพันธุ์เล็กนี่ปลูกสองต้นได้ เอาต้นใหญ่ๆหน่อยเนาะ ต้นอวบๆอย่างนี้ อันนี้ก็ยังไม่ใหญ่นะเนี่ย เอาต้นอวบๆดีกว่า เพราะว่าต้นกล้ามะเขือเทศเยอะ เลือกได้ค่ะ เพาะได้เลือกได้ อันนี้เอาออกไว้ เดี๋ยวปลูกอีกกระถางอ่ะ ป้ากิ๊กจะเอาคู่อย่างนี้ใส่เลยนะคะ กลบดินอีกหน่อย เพราะว่ายุบลงไปละ ข้างหน้าหาฟางมาใส่นะคะ ป้ากิ๊กมีผักตบชวายังไม่ได้สับเอามากระสอบหนึ่ง เหี่ยวอยู่นั่นแหละค่ะ ใช้ได้ละ เอามาสับสับไว้ใส่หน้ากระถางเก็บความชื้น ใครไม่มีฟางก็หาใบไม้ใบฉำฉาใบ หญ้าแห้งอะไรก็ได้นะคะ เอามาปิดเก็บความชื้นให้เขา มะเขือเทศอย่าให้ขาดน้ำ รดน้ำเช้าเย็นเช้าเย็น นะ ถ้าหน้าฝนฝนตกก็ไม่ต้องรด แต่ว่าต้นอ่อนๆอย่างนี้อย่าเพิ่งเอาไปตากฝน เพราะว่าจะทำให้ช้ำให้หักได้ ให้เอาไว้ที่ร่มที่ใต้ชายคามีแสงแสงแดดสาดส่องทั้งวันเลยก็ได้นะคะ เขาก็ชอบแดดนะแข็งแรง ปลูกมะเขือเทศถ้าไม่มีแดด ไม่ออกดอก ออกดอกแต่ไม่ติดลูกค่ะ รับประกันเลย ถ้าบ้านใครไม่มีแดดสาดส่อง ถึงครึ่งวันน้อยกว่านั้นไม่ต้องปลูกนะคะ ปลูกมะเขือเทศจะมีแต่ใบมีแต่ดอกหน่อยนึง แต่ว่าไม่ติดลูก เพราะฉะนั้นมะเขือเทศต้องการแสงแดดค่ะ ถ้าเขาแข็งแรงดีเราปลูกใหม่ๆเอาไว้ใต้ชายคาก่อนก็ได้ สัก สี่ห้าวันแล้วก็เอาออกแดดเลยค่ะ แต่อย่าลืมนะถ้าฝนหนักต้องเอาเข้าในร่มนะคะ เพราะว่าจะช้ำตายเหี่ยวตายเนี่ย ทีนี้วิธีดูแลก็คือปลูกไปสักพักอย่าลืมนะ สักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผสมน้ำ รดให้เขาค่ะ รดให้เขา ถ้าปลูกได้เจ็ด ถึงสิบวันขึ้นไปก็เพิ่มปุ๋ยได้นะคะเอาใส่ตามข้างๆเนี่ย ปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์ หรือว่าปุ๋ยคอกก็แล้วแต่นะ แต่ว่าถ้าจะออกดอกแล้วใช่ไหมคะพอโตเป็นตุ่มเป็นช่อออกมานิดๆให้ใส่ปุ๋ย ถ้ามีขี้ค้างคาวยิ่งดีนะคะใส่ตามที่ป้ากิ๊กเน้นคือคือตัวเองใช้ขี้ค้างคาวในการปลูกผักกินผลไม่ว่าจะเป็นพริกเป็นมะเขือเป็นเสาวรสเป็นอะไรก็แล้วแต่ป้ากิ๊กใช้ปุ๋ยขี้ค้างคาวน่ะผลดกมากชมจันทร์ก็เหมือนกันค่ะป้ากิ๊กเอาไปใส่ให้ออกดอกแล้วติดฝักเป็นพวงเป็นพวงเลย นะคะนี่คือผลดีของขี้ค้างคาวก็คือเขามีฟอสฟอรัส โพแทสเซียม โอเคเนาะใครยังไม่ปลูกมะเขือเทศก็ไปเพาะซะ อันนี้เมล็ด ป้ากิ๊กแจกไปเยอะเลยนะคะเมล็ดผักของมะเขือเทศพันธุ์อีเปอร์เนี่ย เยอะเยอะมากนะเนี่ยแจกไปเยอะละ เพราะฉะนั้นถ้าใครซื้อปุ๋ยมาอยากได้ขอมานะคะขอมะเขือเทศอีเปอร์ด้วยป้ากิ๊กหยิบใส่ซองให้เลยค่ะซองหนึ่งก็เยอะ นะสี่สิบห้าสิบเมล็ดนั่นแหละปลูกกินไม่ไหวหรอก ปลูกมะเขือเทศพันธุ์นี้หน้าหนาวนี้นะคะเก็บขายได้เลยค่ะ นะ ถ้าปลูกสัก สิบกระถางโอ้โหขายได้เยอะมากหลายกิโลเลยล่ะ อ่ะลองไปปลูกดูไม่ปลูกพันธุ์นี้ก็ปลูกพันธุ์ อ่ะมีมีหลากหลายสายพันธุ์ก็ไปเลือกดูนะคะมะเขือเทศสีดาใส่ส้มตำอันนี้ก็ใส่ส้มตำได้มะเขือเทศพันธุ์ท้อพันธุ์ อ่าเชอรี่เอาปลูกกินหวานก็เป็นพันธุ์พวกเชอรี่พวกอ่า ราชินี เขาก็มีขายค่ะก็ไปเลือกดูเพราะช่วงนี้ถึงเทศกาลแล้วก็รีบเพาะรีบปลูกซะจะได้ทันเก็บกินช่วงหน้าหนาวนี้เนาะโอเคนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเปิดการมองเห็นนะคะ แล้วถ้ายังไม่กดติดตามก็กดติดตามให้ป้ากิ๊กด้วยก็ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะสำหรับการติดตามรับชมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ